เลิกงานครับ จอดครับจอด จอดจอด จอดครับจอด <laughs> จะขึ้นครับจะขึ้น อยากขึ้นครับอยากขึ้น อยากขึ้นก็จัดให้อ่า ไปครับ โอ้โห เสียงขี้เกียจครับไม่ได้ออกงานมาหลายวันนะพี่น้อง ยังตึงปิ๊กนะครับโซ่ไปโดนดินนะครับหลังจากที่ว่าหยุดสงกรานต์ไปนะครับ เสียงก็เงี้ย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 ทันทีพี่น้อง นี่ ฝนก็จะมาอีกพี่น้องเอ้ยนะครับตรงนี้ก็เป็นบ่อธรรมชาติบ่อเก่าเนาะ นะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับบ่อธรรมชาติ โอ้ ฟังและขัดหูขัดตาจริง นี่ครับเจ้าของที่พี่น้องนะครับใจดีมากครับ ใจดีใจดีนะครับ เป็นกันเองมากครับผมขอบคุณมาก ไปครับไป โอ้โห ขอบทหน่อยขอบทหน่อย เดินบทนะครับบทอัดคันเนาะนะครับนี่ เอาสักหน่อยครับก่อนก่อนเลิกงาน ยังไม่ยอมเลิกครับพี่น้องอาจารย์เดี่ยวยังไม่ยอมเลิกครับยังติดใจหลังจากไม่ได้ขับมาหลายวันนะครับ หยุดสงกรานต์ไป กลับมา เล่นแถมให้อีกครับพี่น้องยังติดใจนะครับหลังจากไม่ได้ขับ ลูกรักนะครับเจ้าไข่เขียวมาหลายวันเนาะนะครับเอาให้คิดถึงไปเลยหายคิดถึงไปเลยพี่น้องนะครับ วันแรกเนาะหลังจากหยุดสงกรานต์ไปในการกลับมาขับรถ คันเดิมคันคู่ใจเนาะนะครับ เนี่ยดูสภาพครับรถสามปีนะครับรถน้ำเค็มยังกิ๊กยังใหม่ยังกิ๊กเหมือนเดิมนะครับดูช่วงล่างด้วยพี่น้องนะครับ ยังแน่นนะครับใช้คำว่ายังแน่นเลยนะครับ เถ้าแก่ในดูแลรักษารถผมบอกเลยว่าโอ้โหสุดๆครับพี่น้อง ให้ดูบุ้งกีสามปีนะพี่น้องนะครับนะ รถงานแทบไม่ไม่หยุดคันนี้พี่น้องนะครับนี่ แต่ว่าคันอื่นถ้าว่าสามปีนะโอ้รถน้ำเค็มนะไปหมดแล้วครับทั้งล่างเนี่ยห้องคนขับเนี่ย นะครับหนิมกินหมดแล้วนะครับเนี่ยไม่มีครับพี่น้อง นี่จานเดียวบดอัดคันนั้น ก่อนจะขึ้นนี่เดินย่ำไปย่ำมาเนี่ยยังติดใจอยู่พี่น้อง สังเกตนะครับรถนะครับพี่น้องเห็นอะไรไหมนะครับเวลารถเวลาท้ายที่ว่ามันขูดมันลายนะครับเขาไม่ค่อยทำสีใหม่เนาะมันจะ ผมถามแล้วนะครับ มันจะ คือเหมือนถ้าเราไปทำใหม่มันจะไม่มันจะไม่ได้ความเป็นรถของ ของแมคโครเนาะนะครับ สังเกตว่าคนตูดลายตูดลายน้อยเนาะน้อยคนที่เขาจะทำสีใหม่นะครับแบบนี้อ่ะ แบบนี้อ่ะนะครับ ถ้าว่าเอาจริงเราแปะพ่นแป๊บเดียวนะครับ แต่ว่ามันมันเหมือนมนต์ขลังเหมือนความเป็นรถแมคโครการใช้งานการทำงานอะไรสักอย่างเนี่ยนะพี่น้องนะครับถามตั้งแต่แล้วนะครับ คือมันเป็นเอกลักษณ์นะครับ คือ เป็นสิ่ง สิ่งไหนที่ มันเหมือนถ้ามันไปทำสีปุ๊บมันเหมือนแบบ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่รถเดิมนะครับก็คือเหมือนมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนาะ นะครับนี่ นี่ พูดไม่ถูกเหมือนกันนะครับ เอา ว้าย โน้ตจอด นี่ จอดแล้วครับจอดแล้ว โอ้
เอ๊ะไอ้ไอ้เดินก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเพราะไม่เดินก็ไม่เป็นไร
เอาเลิกงานอะไรพี่น้อง นี่
ไม่ดี
กลับมาแล้วนะครับนี่วันแรกวันแรกแปดชั่วโมงนะครับจัดให้แล้วแปดชั่วโมงวันละแปดพี่น้อง นี่คันยาวไปเลยนะครับ จนถึงเสาไฟฟ้าเนาะ นี่คันก็ทำแบบประมาณนี้ครับไม่ต้องแต่งนะครับ นะครับ
ข้าวเส้นช้างเส้นวัด
นี่
ว่ามีไส้มีก่อน เยอะ สักเดือนสองเดือนก็เปิด
ครับอ๋อมันจะเปิดออก
เปิดออกเอากุ้งก็มีพอมีตัวก็เปิดกุ้งขาย
อ๋อ
แต่ว่าไปเลี้ยงสมัยนั้นคงจะ ขาดทุนกันเลยนะ
ครับ
น้ำมัน
เมื่อก่อนได้
ถังละสี่พันห้าพัน
ครับเมื่อก่อนได้
เมื่อก่อนได้ก่อนน้ำมันถังละอะไร ลิตรละลิตรถังละพันกว่าบาทนะพันสองนะ
โอ้ แต่แต่ถ้าถ้าทำเดี๋ยวนี้ทำไม่ได้ครับขาดทุน
ขาดทุนน้ำมัน
มันไม่มัน
ไม่มีเชื้อพอนั้นเลี้ยงไปมันตายหมด
เชื้อ
อ๋อ
เมื่อก่อนโว้เปิดรอบกุ้งเต็ม
โอ้ ปกติ
มันดูดน้ำมาใส่
ไม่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 ต้องเชื้อเชื้อแบบไหนพี่เดียว
เออ ไม่ต้องธรรมชาติมาเลย
กุ้ง กุ้งในทะเล
ทะเล
อ๋อเมื่อก่อนมีเชื้อของมันมาเลยครับ
เออมาลูกกุ้งมาเลยคนนั้น
เวลาพอน้ำเข้ามันก็เข้ามา
อ๋อ
เข้ามา
แต่ว่าทุกวันนี้ไม่มีแล้ว
ดันน้ำ
มันก็มี
เดี๋ยวนี้พอพอดันน้ำไอ้เขาทิ้งน้ำอะไรมันเข้ามาบางทีดันอ้าวตายหมดแล้ว
เปิด อ๋อ ครับ
ไอ้ที่ว่าเขาทิ้งน้ำไอ้ปกติเลี้ยงอ่ะ
อ่าครับเข้าใจแล้วครับ
เออมันเลี้ยงไปไปอยู่ชายฝั่งมันเราดูดน้ำมันเราไม่รู้เรื่องเนี่ย
อ่า
ดันตัวมาอ้าวตาย
ดันต่อสิอืม
ตายหมดแล้ว
เปิดเพ
เออ
กุ้งเต็ม
เออ
เต็ม
โอ้
เป็น
แค่ดูดน้ำใส่นี่
ที่ที่ว่าน้องได้ได้เงินซื้อเครื่องก็เพราะไอ้ที่ว่าแกเล่าให้ฟังแกเปิด
เมื่อก่อนก็เลี้ยง
เออ
เปิด
นั่นแหละ
เออ
เลี้ยงบ่อธรรมชาติ
เออธรรมชาตินั่นแหละ
เมื่อก่อนก็เลี้ยงนั่นเลี้ยงน้ำชาติ
สูบดันน้ำเข้าปุ๊บ
เออ
แล้วทีนี้จับทีนึงแกบอกได้เครื่องยนต์เครื่องอะไรใหม่หมดโอ
เออมั้นเดี๋ยวนี้เรา
ครับอ๋อเดี๋ยวนี้คือคนเขาปล่อยน้ำปล่อยอะไรด้วยนะครับเนาะ
ไปไว้น้ำพอเราจะดูดไปเวลากุ้งกำลังดีๆเดี๋ยวพอตัวเล็กเลยไว้เข้าได้เขาจะนั่นจะเปิด
ครับ อ่า
ตายมาแล้ว
เราไม่รู้อีกเราไปสูบน้ำเข้ามาอีก
เออเราไม่รู้ดูนะ
น้ำ drop ตายอีก
กุ้งปูปลาเต็ม
ครับ
เต็มมาแล้วอืม้
โอ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขากับพอเขากับข้าวแล้ว
เออ ได้ทุกวันนี้
พอจะซื้อข้าวกิน
ได้พอจะทำกับข้าวแต่ไม่พอขายเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนคือทำเมื่อก่อนทำเป็นอาชีพได้เลยนะครับ
ไม่ขาย เออน่าจะเออ
อืม
ปลาก็วางปลาไปขายมั่งวันนั้น
ครับ
แต่ปลาปลาไม่ค่อยตาย
ครับ โอ้ฟังพูดได้ว่าสมัยก่อนเนี่ยได้กุ้งกันเป็นแบบขายโอ้
โอ้ ก่อน ไอเดือนเปิดผลน่ะ
ครับ
ก่อนน้ำมันมันถูก ถังละสองพันละบาท
ครับ โอ้ อ๋อ อ่า หก โอ้เกือบร้อยไร่เหรอครับเนี่ย
ตอนนี้ตกแป้ง
เนี่ย
ร้อยไร่ได้
อ่า <laughs> ถ้าดูจากนี่เราก็นั่น
เออ ร้อยไร่
โอ้
แปลงของแปลงรวมนะ
ครับ
ร้อยไร่
อ๋อ อ๋อ
พอน้ำขึ้นมันก็มาอยู่ริมริมฝั่ง
ครับ
ดีมาก
ครับ
โอ้จะดีโอ้จะดีได้ร้ายเนาะ มันเป็นเมือกมันนะทำให้ จับพื้นดินแล้วกุ้งหอยไม่ไม่โต
อ๋อ แป๊บเดียวมันได้ ตั้งมาแป๊บเดียวนะครับอยู่นี่ไม่ว่าผมยังไหวอ่ะ
เดี๋ยว ไอ้ เสร็จดีให้ไอ้เอาถมดินตรงนี้หน่อยขุดไว้ไอ้ต้นไว้ขุดดินเนี่ย
เอาไปปลูกว่านนะครับ
ไอ้ทีนี้ขุดคนไว้เดี๋ยวเติมดินจะจะจะให้รถวิ่งไปไปไปข้างนานึง
อ๋อ
เดี๋ยวแทรกเตอร์มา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 ดันทำทางหน่อย
เนี่ยครับ
เออไปวิ่งไปนู่นเลย
โอ้
ไปวิ่งดันน้ำ
ครับ ผมไม่ใช้ไมคโครเหรอครับ
เออจะเปล่ามันมีคันอยู่แล้วป่าไฟป่า
อ๋อ ครับ
ไฟเปิดปื๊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 ดเออดันล้อยาง
อ่า ครับ อ่าใช่ใช่ครับ
ล้อยางดันดันดันพอพอให้รถนั่นได้เป็นเสมอ
เพราะว่าเราทางเฉยๆมันมีทางวันนี้แล้ว
เออ
ครับอืม
แล้วก็วิ่งหกล้อวิ่งไปเนี่ยไปขนของ
ครับ อ๋อที่เปิดน้ำอยู่นู่นต้องขี่ไปนู่น
เออไปเปิดน้ำดันน้ำทะเล
ครับ
เสาไฟฟ้าแรงสูงแหละ
โอ้ใช้เครื่องเครื่องยนต์นะครับ
เครื่องยนต์
โอ้
ใช้เครื่องดันน้ำ
เข้าใจเลยเนาะครับมันมันไม่มีหัวเชื้อไม่มีอะไรทุกวันนี้เนาะ
เออไม่มีอะไรไม่ปล่อยกัน
เนาะ โอ้ย ไปนะครับ เอา นะครับก็วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับแปดชั่วโมงนะครับเดินทางกลับกับพี่เดียวเนาะนะครับเจ้าที่ใจดีมากพี่น้องนะครับโอ้นี่ขับรถออกไปแล้วเนี่ยบรรยากาศยามแลงนะครับ ไว้เจอกันใหม่เนาะนะครับฟังเจ้าของที่พูดโอ้ย เดี๋ยวนี้มันอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะครับไม่ไม่เหมือนเมื่อก่อนไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อนเนาะนะครับ เดี๋ยวนี้ก็หากินอะไรลำบากนะครับทำพอกินนะครับแต่ฟังแกพูดเมื่อกี้ว่า ทำพอได้กินนะครับในครัวเรือนก็พอแล้วแกบอกแค่นี้นะครับ โอเคนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับกับต้าเมโครสเมิง Excavator สวัสดีครับ